ฮ่าอยากมีเครื่องเจ็ตสีม่วงอ่ะแต่ต้องเติม Robux ไม่รู้จะทำไงดี เฮ้ยนั่นมันปุ่มอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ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 เฮ้ยอะไร dog dog อ่ะ dog dog อ่ะ dog dog อ่ะไอ้ไอ้เฮ้ย DogBux Shop DogBux Shop ร้านรับบริการขาย Robux ระบบ ไอ ดี บวก pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจและกดเก็บผ่านใน Blox Fruits ต่างๆรับสามารถมาใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ
อืม พี่เลสพี่เลสทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ไอ ดี Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
อืม น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อนยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก๋และก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเกม Build a Boat นั่นเอง ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผม Red DeMon นะครับผม แล้วก็ผมขอบอกไว้นิดหนึ่งนะว่าตอนเนี้ยผมมีเงิน ห้าหมื่นสี่พัน นะผมในเกม Build a Boat เนี่ย ซึ่งถามว่าผมทำได้ยังไง ผมเนี่ยฟาร์ม AFK นั่นเองนะท่านผู้ชม ผมฟาร์ม AFK ด้วยกันเนี่ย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 ผมฟาร์ม AFK นะผมไอตัวเนี้ย แต่ผมขอบอกไว้นิดหนึ่งนะผมว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากให้ผมสอนเนี่ยผมรู้อยู่แล้วแหละว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากให้ผมสอนเพราะว่าผมเห็นหลายๆคนเนี่ยคอมเมนต์กันเต็มเลยนะผมว่าอยากให้สอนทำที่ AFK นะผมซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการทำที่ AFK แบบไม่ใช่แบบมันไม่ได้ใช้สะพานนะผมมันเป็นแบบ AFK ไปตายตายตายเรื่อยๆนะผมถ้าใช้แบบสะพานเนี่ยมันจะใช้เวลานานนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการทำ AFK แบบเบื้องต้นแบบ easy easy เลยแล้วกันโอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยเราต้องมีบล็อกอย่างน้อยนะครับผมแบบสักพันกว่าบล็อกนะครับผมแล้วก็อย่างน้อยต้องมีตลับเมตรแน่นอน
Okay.
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องมีตลับเมตรแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะตลับเมตรหาซื้อได้จากไหนนี่แต่ผมจำไม่ได้ราคาเท่าไหร่ต้องมีตลับเมตรแน่นอนมีบล็อกสัก หนึ่งพัน บวกบวกอ่ะอ่าประมาณนั้นท่านผู้ชมเปิดมาแล้วผมก็วางก่อนเลยประมาณนี้อ่ะพอวางประมาณนี้ผมอย่าลืมนะกดบวกตรงนี้มาติ๊กถูกตรงนี้ออกด้วยอ่าเดี๋ยวผมวางใหม่ก่อนเพราะเพิ่งติ๊กถูกนี่ว่าอย่างนี้นะครับผมต่อไปนะผมก็ให้ทำการต้องซื้อไอ้ตัวนี้ด้วยครับท่านผู้ชมนี่แล้วก็ทำการวางอย่างนี้นะผมวางไปเรื่อยเลยวางได้เยอะเท่าไหร่ก็วางไปนะครับผมไม่เชิงเยอะเท่าไหร่หรอกแต่มันเหมือนกับว่าเราต้องวางให้แบบขีดมันเลยไอ้ตรงจุด spawn ไปอะไม่ใช่จุด spawn ดิขีดเลยตรงตรงที่เราวางบล็อกไม่ได้นะให้เลยไปฝั่งนะโอเคเอาคันโยกมาวางก่อนเพื่อเปิดที่จริงใช้อย่างอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่คันโยกโอเคแค่นี้เนี่ยมันก็เลยเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาพอมันเลยอย่างนี้นะผมให้เราไปลบตรงส่วนที่มันเกินนะนี่ก็อยู่ตรงนี้อันนี้นี่อันนี้ก็ลบทิ้งไปโอเคส่วนขั้นตอนนี้ไม่ต้องก็ได้นะขั้นตอนนี้ผมผมแค่เอาบล็อกทิ้งเฉยโอเคท่านผู้ชมต่อไปเนี่ยเราก็ให้เราปิดปิดไอ้ตัวนี้กลับมาคืน เนี่ยอันนี้คือเราได้ตรงส่วนส่วนนี้เป็นที่เรียบร้อยต่อไปนะผมเอาบล็อกมา วางไว้ตรงนี้พอดีเป๊ะแล้วก็ใช้ตลับเมตรนะครับผมปรับเป็น ศูนย์จุดสอง นี่ปรับลงงี้แต่ว่ามันจะตกนะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันจะตกนะก็ให้ทำแบบนี้ ปรับครึ่งหนึ่งก่อนแล้วก็เอาเอาเข้าไปข้างในนี้นะผมแล้วก็ดันดันอ่าดันยังไม่ต้องลงนะเอาดันให้เกือบลงก่อนแล้วก็วางบล็อกอีกบล็อกหนึ่งมา คือทำยังไงก็ได้นะครับผมให้มันไม่ตกนะนี่แล้วไปค่อยๆปรับลงนี้นะเอ้ยเดี๋ยวนะบล็อกมันยังไม่ติดกันเอาลงมาก่อน นี่ประมาณนี้ท่านผู้ชมพอได้ประมาณนี้เสร็จปุ๊บเราก็ขยายบล็อกนะครับผมยังไงก็ได้ให้มันคุมตรงจุด spawn นะ นี่เราก็สังเกตเนี่ยจุด spawn จะมีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องคุมให้มันคุมจุด spawn ไปนะ นี่ก็น่าจะประมาณนี้เรากดดู คุมยัง อ่าเหลือด้านหน้านิดหนึ่งนะท่านผู้ชม อาจจะขอปิดก่อนแล้วกันแต่ผมต้องกินลูกอมว่ะมันเดินช้าท่านผู้ชมอ่ะกินลูกอมก่อนปุ๊บ โอเคเดี๋ยวเราต้องขยายนะแต่ว่าตรงนี้ขยายไม่ได้เรียบร้อยนะเพราะว่ามันชนกับบล็อกด้านหน้าแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันชนเนี่ยเราก็ต้องขยับไปสร้างด้านหลังนะ นี่ เราก็ต้องกระเถิบมาสร้างด้านหลังหน่อยนะคือเราต้องกะดีๆนะผมถ้าเกิดว่ามันมันไม่ถึงเนี่ยมันก็จะ เลยเงี้ยเราก็จะเสียเวลาทำใหม่นะเนี่ยเหมือนที่ผมทำให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยคือผม บอกเทคนิคไงเพราะว่าจริงๆผมทำเสร็จไปด้านหนึ่งแต่ว่าผมบอกเทคนิคแต่ว่าผมขอบอกไปก่อนเลยนะผมว่าผมไม่รู้ว่าผมจะให้เครดิตฝรั่งคนไหนที่เป็นคนสอนนะเพราะว่าคนสอนเยอะมากคนไทยก็มีคนสอนเยอะผมเลยไม่รู้ว่าควรให้เครดิตคนไหนดีก็เลยขออนุญาตไม่ได้ให้แล้วกันนะผมเพราะว่าผมก็ไปดูคลิปมาหลายคนนะก็ไม่รู้ดีว่าควรสอนวิธีของคนไหนดีอะควร จะบอกของคนไหนอะอ่ะลบตรงนี้ทิ้ง
Okay.
เดี๋ยวผมขอปรับอันนี้ก่อนอ่า select all can color ให้มันล่วงไปก่อนโอเค วันนี้เดี๋ยวเราเนี่ยดึงกันมามา ถึงขั้นตอนเดิมละ ปึ๊บนี่วางบล็อกวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ย่อย่อก่อนสักครึ่งหนึ่งก็ได้นี่ต่อไปนะครับผมเราต้องวางไงก็ได้ให้บล็อกมันติดก่อนนี่ให้บล็อกมันติดกับไอตัวสีเทาๆตรงนี้เนี่ยเนี่ยสีเทาๆตรงนี้แล้วก็ลากลงมานี่ ให้มันติดกับบล็อกนี่ประมาณนี้นะผมอ่ะต่อไปเราก็ลากให้มันคุม spawn ปึ๊บปึ๊บถ้าเกิดว่าบล็อกคนไหนมีเยอะไม่พอเนี่ยทำไม่ได้นะการที่เราจะทำที่ AFK แบบนี้ได้เนี่ยเราจะจำเป็นต้องมีบล็อกเยอะนะครับผม โอเคประมาณนี้ก็คุมแล้วแต่ผมเดี๋ยวผมจะเอาเลยไปอีกนิดนึง โอเคจริงๆประมาณนี้ก็คุมแล้วแหละเราเลยไปนิดนึงนี่ประมาณนี้พอได้ประมาณนี้ครับพอต่อไปนะให้ปรับไปตรงนี้ เหลือสักประมาณสิบห้า นี่แล้วก็ทำให้มันโค้งๆนะเฉียงๆโค้งๆอย่างนี้นะท่านผู้ชม แล้วต่อไปเนี่ยก็ทำเป็นเหมือนกำแพงนะเนี่ย นะครับเป็นเหมือนกำแพงเนี่ย เว้ย ผมติดคือ ที่เราต้องทำเป็นเหมือนกำแพงเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเพื่อให้เวลาที่แบบเราสไลด์มาเนี่ยเราจะชนกับพวกบล็อกนี้แล้วก็เข้าประตูมิติพอดีเดี๋ยวผมวางประตูมิติก่อนสมมุติว่าประตูมิติอยู่สักตรง ตรงนี้ได้ปะสักตรงนี้แล้วกัน อ่ะโอเคแป๊บนึงผมขอวางก่อนแล้วอย่าลืมวางบล็อกไม้อีกฝั่งหนึ่งด้วยนะท่านผู้ชมนี่วางนี้ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องความสูงหรอก แต่พยายามอย่าทำให้มันพุ่งแล้วกระเด็นชนออกอะ คือของผมบางรอบอะผมทำแล้วมันแรงมาก มันพุ่งกระเด็นแล้วมันก็ชนกระเด็นออกไปเลย แล้วมันก็ไม่ เอ เอฟ เค ให้นะ ผมก็เลยต้องดัดแปลงใหม่เรื่อยๆ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราดูดิว่าได้ยัง อ่า ระวังมันติดต้นไม้นะ ถ้าเกิดว่าสไลด์มาเนี่ยเห็นว่ามีต้นไม้อยู่ตรงนี้ ก็เดี๋ยวผมจะขยับบล็อกตรงนี้เยอะๆเลย เพราะว่ามันจะติดต้นไม้ เวลาติดต้นไม้เนี่ยมันจะไม่ไปเลยนะ โอ้ย มันถ้าขยับมันปิดประตูอะ ไม่ ท่านผู้ชม ติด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  อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอขยับนิดหนึ่งนะ เออเดี๋ยวผมวางเป็นบล็อกไว้ด้านหน้าแล้วกัน เดี๋ยวลูกอมหมด โอเค แล้วก็บล็อกไว้ด้านหน้า เดี๋ยวผมขอติ๊กตัวนี้ก่อน จะได้แบบเหมือนกันด้านหน้า โอเค ตรงนี้ จริงๆไม่จำเป็นต้องใช้บล็อกนี้ก็ได้นะ มันมีบล็อกอื่นสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ที่ผมใช้บล็อกเนี่ยเป็นเพราะว่าผมมีค่อนข้างเยอะนะ ถึงแม้ว่าจะหมดเรียบร้อยแล้วก็ตาม <laughs> เนี่ยบล็อกหมดแล้ว จาก สี่พัน บล็อกก็เกลี้ยงเลยอะ อืม ปึ๊บ เอ่อ ติดต้นใหญ่นิดนึงอะ แป๊บนึงนะท่านผู้ชมผมขอดึงออกมาก่อน มาติดต้นใหญ่นิดนึง โอเค ได้ยัง เอ่อ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ อ่ะ โอเค แล้วก็ดึงออกมา เท่านี้เนี่ย ตรงแผ่นตรงนี้เนี่ย คือเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้ว เนี่ย แผ่นนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะผมเรามาทำอย่างที่สอง อย่างที่สองที่เราต้องทำเนี่ย คือเราจำเป็นนะ เดี๋ยวผมรู้สึกว่าผมอยากได้บล็อกไม้เพิ่ม มาห้าสิบบล็อกก่อน โอเค ขั้นต่อไปนะผมวางอย่างนี้ นี่ อย่างนี้ แล้วต่อไปนะผมเราจำเป็นที่ต้องใช้เจ็ตนะครับผม ถ้าเราถ้าคนไหนไม่มีเจ็ตทำไม่ได้นะ ใช่ อีก อีกส่วนหนึ่งที่เราจำเป็นเลยคือเราต้องมีเจ็ตนะ มาขยายก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  อ่ะเจ็ตเนี่ยผมจะใช้เป็นสีแดงนะ เพราะว่าสีม่วงเนี่ยมันเร็วเกินนะ สีม่วงเป็นของเติมก็จริงแต่มันเร็วเกิน โอ้ผมขอปรับความเร็วก่อน เอ้ย พูดผิด ปรับไอ้องศาหมุน วันนี้ต่อไปก็วางเก้าอี้นะ คือเราต้องกดปุ่มเพื่อให้มันพุ่งไง อืม อันนี้ผมขออนุญาตตั้งค่าปุ่มนะ ถ้าเกิดไม่ตั้งค่าปุ่มเนี่ยมันไม่ มันไม่ถนัดนะ โอเค ลบไอ้บล็อกนี้ทิ้ง กดตรงนี้ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ผมกดผิด แป๊บหนึ่ง โอเค กดทันอยู่ เมื่อกี้ เมื่อกี้มันเป็นการล็อกบล็อกไม่ให้บล็อกมันขยับไปไกลนะท่านผู้ชม โอเค มานี่ เดี๋ยวขอ test ก่อน ถ้าเกิดมันทำได้เนี่ยมันจะสไลด์ อ่ะ นี่ทำได้เรียบร้อย มันจะสไลด์ มันจะสไลด์เองอัตโนมัติ โอเค เดี๋ยวเราจะไปกดให้ไอ้ตัวเนี้ยมันไปฝั่งนู้นก่อน ลูกอมหมดอีกแล้ว ลูกอมหมดเร็วมากท่านผู้ชม โอเค โอเค มา เราเอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งท่านผู้ชมผมลืม เดี๋ยวผมขออนุญาตวางบล็อกปิดด้านหลังด้วย ปิดด้านหลังตรงเนี้ยเพราะว่าบางทีมันชอบชนแล้วมันกระเด็นออกอ่ะ ผมขออนุญาตวางปิดด้านหลังก่อนแล้วกันนี่วันนี้ ปึ๊บโอเค พอเราลากตรงนี้ไปใส่ใช่ไหมไอ้ตรงบล็อกตรงเนี้ย ในบล็อกตรงนี้เราก็ลากไปใส่ตรงนั้นต่อ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่วันนี้นะผมแล้วทั้งทั้งอันเนี้ยมันก็จะสไลด์นี่วันนี้แล้วพอมันสไลด์เรียบร้อยแล้วนะขั้นต่อไปนะผมอ่ะเราจะต้องทำทำแบบบั๊กนะครับผมแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้เราเอาประตูอีกอันหนึ่งเนี่ยไปไปไว้ตรงประตูหน้าหน้าตอนแรกได้เดี๋ยวผมทำให้ดู ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเก้าอี้มาก่อนผมจะไม่ใช้บั๊กนะผมจะใช้มันเก้าอี้เอาผมจะขับไปแบบ easy easy นะ เพราะถ้าใช้บั๊กเอามัน มันชอบแบบ เสียเวลาท่านผู้ชมมันชอบ <laughs> มันกดไม่ถนัด นี่วันนี้ก็ติดกับเก้าอี้ ปึ๊บปึ๊บโอเค ต่อไปก็ต้องเอาประตูมิติไปด้วย อืม อะไรนะประตูมิติมันติดพื้น โอเคท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วเราก็กดที่ไอ้ตัวเนี้ยเราต้องมีด้วยนะเออต้องมีไขควงด้วยกดที่ตรงนี้แล้วก็เตรียมนะผมพอเรามาถึงตรงนี้เราจะกด Anchor Block กัน ปักนี่ประมาณนี้แค่นี้ก็ไปที่เสร็จสิ้นแล้วเราก็ลบไอ้เก้าอี้ทิ้งรีเซ็ตตัวได้เลยแค่นี้นะครับผมคือเราเนี่ยสามารถทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแล้วเราก็จะสามารถ AFK ฟาร์มตังได้อ่ะเดี๋ยวดูปึ๊บมันก็จะสไลด์มาปึ๊บเรียบร้อยเท่านี้คือเสร็จแล้วเห็นปะมันจะเป็นการสไลด์มาปุ๊บแล้วเราก็เข้ามาแล้วเราก็มาตรงนี้จริงๆเนี่ยเลือดท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่เยอะเหมือนผมหรอกบางคนนะบางคนก็จะเลือดน้อยแต่ผมแบบอยู่ในกลุ่มของเกมนี้มานานนะมันก็เลยกลายเป็นยศ Royal Member จริงๆอยู่ไม่นานหรอกแป๊บๆมันก็ได้แล้วนะนี่แค่เนี้ยก็จะผมเนี่ยมีคูณสองนะก็เลยได้ทีละสามสิบสี่ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่มีคูณสองจะได้ทีละสิบหกนะแต่รวมๆก็คือฟาร์มเร็วอยู่ดีแล้วดูดิก็จะซื้อนู่นซื้อนี่ได้นะก็จะชิลนะผมอ่ะก็จะชิลอ่ะเดี๋ยวผมขอ กระโดดไปหนึ่ง เชื่อ คือผมบอกไว้ก่อนเลยนะผมว่ามันเป็นวิธีฟาร์มที่ค่อนข้างจะ ดีนะอืมผมขออนุญาตเคลียร์ออไปหนึ่ง โอเคมันเป็นหนึ่งในวิธีฟาร์มที่ค่อนข้างจะดีนะไหนๆก็ไหนๆละเดี๋ยวมีตังค์เยอะขอสุ่มแป๊บนึง อ่ะขอสุ่มสักหนึ่งร้อยกล่อง แค่หนึ่งร้อยกล่องพอนะไม่เพิ่มละหนึ่งร้อยกล่องเลยแล้วกันโอ้สี่พันบล็อก มีอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกโอ้โหโอ้โหโอ้นี่อีกสี่พันบล็อกโอ้น่าจะมีถึงหมื่นแล้วปะ เกือบหมื่นดิโอ้โหเกือบหมื่นอะไฟมีเท่าไหร่สี่ร้อย เก้าอี้อีกสองร้อยโอ้โหเก้าอี้ไม่รู้มาทำไมเยอะอันนี้อีกสองร้อยไม่รู้จะมาทำไมเยอะแยะเนาะประตูนี้อีกโอ้โหบล็อกทองผมเกือบหนึ่งพันแล้วว่ะเฮ้ยไอพ่นนี้ก็ไม่เลวนะไอพ่นอันนี้ อืมมีอะไรอะลูกโป่งลูกโป่งไม่อยากได้เท่าไหร่ว่าอันนี้ก็ไม่ค่อยอยากได้นะอันนี้ก็ไม่ค่อยอยากได้เฉยๆอันนี้อีกสี่สิบสาม อ่ามีอะไรอีกอ่ะอันนี้สี่สิบสอง สี่สิบสองนี่ได้มาร้อยยี่สิบเก้า อันนี้ปุ่มสีแดงแล้วก็อันนี้ไม่ค่อยจำเป็นนะท่านผู้ชม มันก็ดีอะแต่ผมว่ามันไม่ได้จำเป็นอะบางอย่างนะปืนใหญ่เอามาทำไมเนี่ยเอามายิง <laughs> เอามาทำไมมายิงอะไรอะโอเคหมดแล้วรอบนี้ดวงเกลือนะสุ่มไม่ได้กล่องสีม่วงเลยเนี่ยไม่ได้กล่องเนี่ย <laughs> โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีเท่านี้ ถ้าเกิดว่าคนไหนชอบเนี่ยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนั่นเองสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน see you again แล้วเจอกันนะครับผมไปละ บ๊ายบาย